เสร็จแล้วครับ จะรีวิวให้ฟังหลังจากเก็บงานประมาณ 2 อาทิตย์ได้มา ก็นี่เลยครับ เปลี่ยนซีลโช้คคู่หน้า เปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลัง เปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลัง แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แล้วก็แยกชิ้นออกมาเก็บรายละเอียดพวกน็อต พวกที่มันไม่แน่นเนี่ย จับยึดน็อตตัวนี้หายหาน็อตใส่ หาน็อตใส่ให้ครบ แล้วก็เป็นการตรวจเช็คระบบ ว่าอันไหนไม่เรียบร้อยเราก็จะขันให้แน่น ขันให้แน่นให้ตึง เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ ก็ตามนั้นแหละครับพี่น้อง ความสวยก็ตามอายุมัน ZX14R ฉายาเจ้าปลาฉลามวาฬเพชฌฆาต แจ๋ว